สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ Nonggames channel จะพามาเพาะผักชีนะครับ งอกผักชีให้งอกเร็วนะครับ ทำยังไงนะครับ เราก่อนอื่นเรามาดูเมล็ดพันธุ์ก่อนนะครับ ดูเมล็ดพันธุ์ที่ไปซื้อมานะครับ ซองละ15 บาท ตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับ วัดดูวันหมดอายุด้วยนะครับ อัตราความงอกก็ประมาณ 60% ก็ประมาณ 50-50 นะครับซองนี้นะครับ เพราะยังไงนะครับให้งอกเร็วครับมาตามกันเลยครับ ก่อนอื่นแล้วก็ต้องนำเมล็ดของเขานะครับไปบุบก่อนนะครับ ก็ตัดมาเรียบร้อยแล้ว จะเอาใส่ซองนะครับเมล็ดพันธุ์เขาก็จะเป็น นี่ครับ จะเคลือบ น้ำยาไว้นะครับ ปลูกไว้ทานเองในบ้านในสวนนะครับเอาไว้ทานนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ ในถุงนะครับ ก็จะได้แบบนี้ นะครับผมก็จะใช้ นี่อาวุธ สากกระเบือ บุบเขาครับ ให้เขาแตกเป็นซีกนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมท่านใด ไม่บุบก็ได้นะครับ บุบไม่ต้องแรงมากนะครับ แค่ทำให้เขา แตก นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราบุบแล้ว ใช้น้ำร้อน1แก้วนะครับ แล้วก็น้ำเย็นครับ แต่ดูให้พอน้ำอุ่นๆนะครับไม่ร้อนมาก จากนั้นเราก็นำเมล็ดพันธุ์ที่เราบุบไว้นะครับ แช่ไว้อย่างนี้ประมาณ อย่างน้อยก็4ชั่วโมงนะครับ ส่วนผมก็จะแช่ไว้ นานหน่อยครับ แช่น้ำไว้ เกิน4ชั่วโมงขึ้นไปก็แปลว่าใช้ได้นะครับจากนั้นก็จะนำมานี่ครับ นำมาเทออกเลยนะครับผมจะนำไปเทเลยเทใส่ตะกร้าครับ เทน้ำออกแล้วก็ จะนำเมล็ดเขานะครับ ไปผึ่งลมสักหน่อยนะครับ ผึ่งลมให้แห้ง นี่ครับ ผึ่งเมล็ดแห้งแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ ทำการนะครับห่อเลยครับ เดี๋ยวนะครับผมจะใช้ผ้า มาห่อนะครับ เทเลยนะครับ เกลี่ยเกลี่ยหน่อยนึงนะครับ แล้วก็พับเลย ใส่กล่องพลาสติกนะครับนี่ครับ ใส่กล่องพลาสติกแล้วเราก็จะนำไป แช่ไว้ในตู้เย็นช่องผักนะครับ แช่ไว้ในช่องผักเลยนะครับ อีก3วันเราจะมาดูกันว่าเขาจะงอกได้ทักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับ หลังจากเราที่บ่มไป3วันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูนะครับ นี่ครับมาดูเลยครับ เดี๋ยวดูพร้อมๆกัน ว่าข้างในรากเขาจะ งอกดีไหม3วัน เนี่ยครับ ท่านผู้ชมมันมืดไปนิดนึง รากเขา กำลังงอกดีเลยครับ เดี๋ยวผมจะออกจาก กล่องดีกว่า จะดูกันชัดๆเลย รากเขาเดินดีมากเลย กำลังงอกครับ เดี๋ยวจะ บ่มต่อไปอีกสักวันสองวัน ให้เขายาวกว่านี้หน่อยหนึ่งไอ้ที่ยังไม่งอกก็ เยอะเหมือนกันครับ ก็มีงอกก็ กำลังงอกออกมา เดี๋ยวผมจะบ่มไว้อีกสักวันสองวันครับ ค่อยจะลงกระถางปลูกนะครับ ครบ5คืนแล้วนะครับท่านผู้ชมเรามา แอบดูซิว่า5คืน เขาจะงอกได้ รากเขาจะยาวสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ครับมาดูกันเลย นะครับ มันอาจจะมืดๆไปนิดนึงนะครับ5คืนผ่านไป ผมจะแกะ แล้วก็ดูเลยครับน่าจะ รากเขาก็น่าจะยาวแล้วเนาะ น่าจะโอ้ ยาวแล้วครับ รากเขายาวเกินโอ้ได้ขนาดละ ดูสิครับ มันจะมืดๆไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเอาไปลงแปลงเลยนะครับเพราะ รากเขายาว มากแล้ว นะครับ อาจจะมืดๆไปหน่อยเอานี่เลย จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมลอง นำวิธีนี้ไปใช้นะครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับในการเพาะนะครับ เพาะแบบนี้งอกแบบ เกือบ 100% นั่นแหละผมว่านะ ดูสิครับ อย่างสวยเลย เดี๋ยวผมจะ เอาเขาไปลงแปลงนะครับ